คลิปนี้ครับพามาดูผลผลิตเม็ดงามจากอะคาเดมี่ของบาร์ซ่าหรือว่าลามาเซีย ใช่ครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมที่ปารีสครับเปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาที่2-3 ในเกมที่สุดมันสุดครับ บาร์เซโลนาเนี่ยก็ได้กองหลังดาวรุ่งคนใหม่ครับโอ้โหฟอร์มของคูบาซี่เนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มแจ่มแมวจริงๆแล้วก็เห็นแววมาสักพักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าในเกมเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหทำผลงานได้ดีจริงๆจนแบบต้องมี MVP ให้กับเขาอะคือเห็นแววเลยเกมนี้คือเล่นดีสุดๆแล้วก็เกมเนี้ยจบลงไปแบบสุดมันจริงๆสุดท้ายเป็นบาร์ซ่าที่บุกไปชนะปารีสได้ที่2-3 เลยและนี่คือคูบาซี่